สวัสดีครับ เดี๋ยว part นี้นะครับเราจะมาทำในเรื่องของการ draft นะครับ ก็คือการลอกลายออกจะมาจากภาพต้นแบบนะครับ ให้เป็นไฟล์ที่เป็น AI Illustrator นะครับ เราสามารถแก้ไข ดัดแปลงภาพพวกนั้นนะครับ ที่เรา draft มาเสร็จแล้วเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้ตามใจเรานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ขั้นแรกครับ ขั้นแรกเดี๋ยวสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ new file นะครับ เอาขนาดไม่ต้องใหญ่ครับ 500 500 พิกเซลพอครับ แล้วก็ color mode RGB นะครับ raster นี่เป็น 72 ppi ครับ แล้วก็ create เลย นะครับ อ่ะ จะได้อย่างนี้เนาะ มันเป็นแนว จัตุรัสนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ ขั้นแรกครับ เดี๋ยวเป็นภาพนี้โปเกมอนปิกาจูนะครับ คลิกขวาครับ เลือก copy ครับ copy image เสร็จแล้วกลับมาที่ Illustrator ครับ Ctrl V นะครับ ถ้าเป็น Mac นี่เป็น Command V ครับ วาง มันอาจจะใหญ่นิดนึงนะครับ ย่อลงมาหน่อย นะครับ ย่อที่มุม กด Shift ค้างนะครับ กด Shift ค้างให้มัน เขาเรียกว่าอะไร ให้มันแบบคงอัตราส่วนของมันไว้ครับ ภาพจะได้ไม่เบี้ยวเนาะนะครับ ทีนี้ ดำนิดเนาะ ไม่เป็นไร อ่ะ โอเคนะครับ ทีนี้เปิด layer ไว้เนาะ เปิด layer ไว้นะครับ ในการทำงาน จะได้ทำงานง่ายๆนะครับ ทีนี้อาจารย์จะขอลดตัวนี้ครับ คลิกที่รูปครับ เอาเมาส์มาจิ้มที่รูป แล้วก็ลดตัวนี้ครับ opacity ตัวนี้ความโปร่งใสครับ ลงสัก ประมาณ 50 แล้วกันครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้อ่ะ ให้มันจางๆครับ ไม่ให้มันไม่เข้มมาก เราจะได้วางท่าไว้ข้างหลัง แล้วก็ใช้ เดี๋ยวใช้ตัวปากกาในการ draft นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้มันจะเป็น layer เห็นไหม ตอนนี้ปิกาจูเราอยู่ layer 1นะครับ กดตรงนี้ครับ ที่ว่างๆข้างๆลูกตาเนี่ยครับ กดเพื่อล็อกไว้ครับ มันจะเห็นไหมเราจะขยับอะไรไม่ได้ครับ คือล็อกให้มันอยู่กับที่ไว้นะครับ เราจะได้ใช้ในการ draft จากนั้นนะครับ กด new layer ใหม่ด้านล่างตรงนี้ครับ new layer ใหม่ขึ้นมาปึ๊บ layer นี้เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น3 layer นะครับ คือ layer ที่เป็นเส้นนะ เป็นลายเส้นขอบรอบนอกเนี่ยครับ กับ layer ที่เป็นสีนะครับ สีตัวการ์ตูน แล้วก็ layer ที่เป็นส่วนที่เป็นเงานะครับ จะมี3 layer อ่ะ เดี๋ยวเราทำส่วนแรกก่อนครับ ขั้นแรกเราต้องทำการ draft ก่อนเนาะ เป็นลายเส้นนะครับ ใช้ pen tool ครับ ตัวนี้ปากกา pen tool ธรรมดานะครับ จะปรับสีก่อน เป็นสีดำนะครับ สีดำ ลองลากก่อน โอเค อันนี้ไม่ได้นะครับ อ่ะ ต้องปรับสีด้านในครับ fill เป็นไม่เติม แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ สีของ stroke เป็นสีดำนะครับ ความหนาสัก2แล้วกัน นะครับจะได้ปากกาอย่างนี้มานะครับ ขั้นแรกเดี๋ยว draft ส่วนหัวก่อนเนาะ เราใช้วิธีการซูมเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไปหน่อย เวลาทำงานมันจะได้ เห็นชัดๆนะครับทำงานง่าย เดี๋ยวอาจารย์จะลากเส้นนี้ก่อนนะครับ วิธีใช้ Pen Tool นะครับ ก็คือจิ้มที่จุดแรกครับ ปึ๊บเข้าไป แล้วก็จิ้มที่จุดที่2ปึ๊บแล้วดัดครับลากคลิกซ้ายค้างครับ ลากอย่างนี้เส้นแบบนี้ก็ดัดได้เลยเนาะแล้วก็ปล่อยครับเราจะได้เส้นอย่างนี้นะครับทีนี้มันยังเป็นเส้นค้างเติ่งอยู่อย่างนี้นะครับวิธีออกจากเส้นตัวนี้ก็คือกด ESC ครับก็จะออกหรือถ้าบางทีอาจารย์อาจจะกด V ครับ กดปุ่ม V เพื่อเปลี่ยนเป็นเมาส์ตัว selection ตัวนี้ครับ ก็จะออกมาได้เลยเหมือนกันนะครับ ทีนี้เส้นเนี่ยเห็นปลายเส้นไหมครับมันเป็นเส้นตัดอย่างนี้ซึ่งมันจะดูไม่สวยเนาะดูไม่ smooth นะครับปลายเส้นมันจะตัดแบบ ตัดไปเลยนะครับทีนี้เราสามารถแก้ตรงเส้นผ่านตรงนี้ได้ครับด้วยการเอาเมาส์ตัว selection เนี่ยครับมาจิ้ม นะครับจิ้มเลือกจากนั้นครับมาที่ stroke ตรงนี้เห็นไหม stroke panel ตรงนี้ครับ หรือถ้าไม่เจอเนี่ยจะอยู่ที่ Windows ครับ Windows แล้วก็ stroke ตัวนี้ นะครับ Ctrl F10 ปุ๊บเนี่ยเปิดเหมือนกันครับมันคือตัวเดียวกัน เนาะมันคือตัวเดียวกันนะครับเปิดตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าหาไม่เจอจริงๆไปที่ Windows แล้วก็ Stroke นะครับ จากนั้นนะครับ ขอซูมเข้าไปหน่อยให้เห็นรายละเอียดนะครับเนี่ยเราสามารถปรับความหนาได้ครับจิ้มปรับความหนาอะไรเนี่ย weight ก็คือน้ำหนักเนาะความหนาแล้วก็มันจะมีพวกเนี้ยครับที่ปรับมุมปรับองศานะครับว่าให้โค้งให้มนแค่ไหนนะครับ ทีนี้ปลายเส้นเนาะอันนี้คือปลายเส้นนะครับก็ติ๊กตรงนี้เห็นไหมปลายเส้นมันก็จะเกิดการโค้งครับไม่ตัดหน้าเกลียดแบบเมื่อกี้แหละหรือเลือกอันนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมที่มันยื่นออกมานิดนึงนะครับอาจจะเป็นอันนี้เนาะให้มันดู smooth นะครับน่ารักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของตรงนี้อีกแต่ยังไม่ได้ใช้ในเส้นนี้เนาะ นะครับอ่ะทีนี้เราได้1เส้นละนะครับอ่ะลองปิดตาปิกาจูตัวหลังเข้าไปดูปุ๊บเห็นไหมแล้วก็ได้เส้นอย่างนี้ก็ดู smooth สวยงามปกตินะครับ ทีนี้หูนะครับหู เราก็เริ่ม draft ได้เลยครับใช้ตัว Pen Tool เหมือนเดิมนะครับ สมมติอาจารย์จะถนัดกดคีย์ลัดนะครับตัว P นะครับที่คีย์บอร์ด จิ้มจุดแรกครับอาจจะทับเส้นนี้หน่อยก็ได้ครับ ชึบลากจิ้มจุดที่2แล้วก็ลาก ปึ๊บ กะเอาอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะครับแต่ให้อยู่ในรูปทรงที่ มันดูแล้วมันสวยงามนะครับ ทีนี้ เราลากได้เส้นนี้แหละทีนี้เราจะหักงอลงมาเงี้ยครับคือถ้าเรามาจิ้มอย่างนี้เลยเห็นปะ หูมันจะไม่สวยเนาะมันจะไม่สวยนะครับย้อนกลับกด Ctrl Z นะครับแบบเมื่อกี้สมมติเราจิ้มผิดไปแล้วอย่างเงี้ยครับกด Ctrl Z หรือ Command Z นะครับจะเป็นการย้อนกลับ นะครับทีนี้เราจะทำการหักเส้นอย่างเงี้ยลงมาเลยครับถ้าจิ้มไปเลยเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีมุมองศาที่มันโค้งมันงอครับซึ่งมันไม่เข้ากันกับรูปร่างที่เราต้องการจะ draft นะครับให้เรานะครับมาจิ้มที่จุดตรงนี้ครับเนี่ยจุดตรงปลายเส้นตรงนี้ล่าสุดที่เราทำไว้ครับ เมื่อเราเอามาจิ้มครับ สังเกตว่าไอตัวเมาส์ของเราครับมันจะเปลี่ยนเป็นปากกาแล้วก็มีตัวลูกศรนะครับตัวลูกศรเห็นไหมครับ ลองสังเกตดูนะมันจะมีลูกศรโผล่มานิดนึงนะครับ มีความหมายคือดัดเส้นครับตัดเส้นตัดตัวเส้นตัวนี้ครับให้มันไม่โค้งแบบเมื่อกี้เนี่ยให้มันไม่มีความโค้งเนี่ยคือตัดมันลงมาเลยครับอาจารย์จะลองจิ้มดูนะ ชึบนะครับมันจะหายละเห็นไหมมันจะตัดเราจะพลิกองศาได้ตามใจชอบมันจะไม่โค้งแบบเมื่อกี้แล้วครับเนาะทีนี้เราตัดเส้นแล้วเราก็มาตรงนี้ครับ จิ้มที่อีกจุดหนึ่งแล้วก็ลากนี้ได้เลย ก็ชึบอาจจะซูมออกหน่อยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง บางทีเราต้องซูมเข้าซูมออกเนาะนะครับเพื่อให้การทำงานเนี่ยมัน ถนัดมากขึ้น กะดูประมาณนี้แล้วก็ปล่อยครับ ก็จะได้หูปิกาจูมานะครับการกด V เนาะ นะครับตรงเส้นเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันไม่บรรจบกันกับตรงเนี้ยครับ เราสามารถเอาเมาส์ตัวสีขาวครับ direct selection ตัวเนี้ยหรือกด A ที่คีย์บอร์ดครับจิ้มแล้วก็ขยับลากปลายเส้นได้ แล้วก็สามารถอาจจะดัดตรงเนี้ยครับมันจะมีเส้นตัวให้เราดัดอยู่ เราก็ดัดได้ความโค้งความงอจะดัด ก็ดัดให้มันเข้ารูปหน่อยเนาะ นะครับ ทีนี้ปลายเส้นนะครับอย่างเงี้ยเห็นปะ อาจารย์รู้สึกว่ามันแหลมเกินไปนะครับมันแหลมมันดูไม่สวยไม่เข้ากับตัวของปิกาจูที่มันดูนุ่มนิ่มน่ารักนะครับ มันแหลมอย่างนี้ก็ใช้ตัวเนี้ยครับ corner ตัวเนี้ยใน panel stroke ปุ๊บดัดเข้าไปเนาะตรงนี้ครับดัดเข้าไปมันก็จะปลายเส้นที่มันเชื่อมกันตรงนี้ครับมันก็จะ โค้งมนนะครับไม่แหลมน่าเกลียดแบบเมื่อกี้นะ ทีนี้เส้นต่อไปเราก็ทำการวาดได้เลยครับ แล้วทำการ draft ได้เลยใช้ Pen Tool เหมือนเดิมครับวาดให้ครบทั้งหมดนะครับ ให้ครบทั้งหมด โอเคนะครับอันนี้ลากเส้นหมดแล้วเนาะนะครับทีนี้ที่อาจารย์ไม่ลากตรงดวงตาเพราะว่า ดวงตาเนี่ยครับมันเป็นวงกลมเนาะเราสามารถใช้ shape ได้เลยครับที่เป็น ตัวของวงกลมเนี่ยครับ ellipse tool ตัวเนี้ยนะครับในการวาดเข้าไปได้เลย นะครับเราก็ไม่ต้องไป draft นะครับตรงดวงตาเนี่ยเพราะว่า บางทีเราอาจจะวาดไม่ตรงก็ได้นะครับ ก็ วงหนึ่งนะครับกด alternate แล้วก็ลากออกมานะครับ หรือถ้าใน Mac ก็กด Option นะครับเพื่อให้มัน duplicate ตัวของ shape ออกมา นี่ก็ duplicate อีกอันหนึ่ง ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ นี่ได้ปิกาจูทีนี้จมูกใช้อะไรดี ใช้วงกลม ใช้วงกลมก็ได้ครับง่ายๆเอียงหน่อย นะยืดออกมา โอเคได้ปิกาจูนะครับ ทีนี้ save ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ save ก่อน ปิกาจู ปึ๊บ ทีนี้ save เสร็จแล้วนะครับลองปิดตา layer ล่างครับ เห็นนะ ปึ๊บ ก็จะได้ปิกาจูที่เป็นลายเส้นอย่างนี้นะครับเป็นลายเส้นเฉยๆ เนาะ ครับทีนี้ขั้นถัดมาหลังจากที่เราได้ตัวของลายเส้นตัวนี้แล้วครับเราพอใจนะต้องพอใจก่อนนะว่าเราได้เงี้ยโอเคแล้วเราจะไม่ปรับไม่แต่งอะไรแล้วนะครับเราจะไปลงสีกันเนาะเดี๋ยวนะขอปรับนี้ มันดัดได้นะมันดัดได้นะครับ ขัดตาขัดตาทีนี้ เมื่อเราได้เส้นแล้วครับเราได้เส้นแล้วเราแบบ final ละเราจะไม่ปรับเรื่องของเส้นละคือทำเส้นให้มันโอเคก่อนเนาะเราจะไม่ปรับแล้วนะครับเราจะทำการ create outline นะครับแปลงจากเส้นตัวเนี้ยตอนนี้เป็นเส้น path อยู่เนาะแปลงให้มันเป็น shape นะครับเดี๋ยวไป create outline ก็คลุมครับคลุมปุ๊บนะครับเอาเมาส์คลุมทั้งหมดนะครับขาวก็ได้ดำก็ได้นะครับ คลุมตัวปิกาจูให้หมดนะครับเราจะไป expand มันนะครับให้มันเป็น shape ธรรมดาตอนนี้สังเกตดูเนาะมันจะเป็นเส้นนะครับมันจะเป็นเส้นอย่างนี้เนาะทีนี้อาจารย์จะคลุมทั้งหมดนะครับแล้วไปที่ edit ครับ ไม่ใช่เลือก object นะครับ object แล้วก็ expand นะครับปึ๊บ อันนี้ก็ติ๊ก fill กับ stroke เนาะแล้วกดโอเคครับ เห็นไหมครับมันจะเปลี่ยนจากเส้นนะครับตอนนี้มันไม่ใช่เส้นละเห็นไหมมันจะเป็นเหมือน shape สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมละเห็นไหมมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ก็ รวมเส้นดีไหม ถ้าเราจะรวมเส้นเนาะก็สามารถที่จะ คุณสมบัติมันจะเหมือน shape ทั่วไปแล้วครับตอนเนี้ยสามารถคลุมแล้วก็ไปที่ Pathfinder เนาะ Windows แล้วก็ Pathfinder ปึ๊บWindows Pathfinder นะครับกดตัวนี้ครับ Unite Unit อะไรสักอย่างปึ๊บ อ๋อเพื่อให้มันรวมกันเป็นชิ้นเดียวกันเนาะเส้นเห็นไหมครับเส้นมันจะประสานกันแหละเนี่ยตอนแรกมันจะไม่ประสานกันแต่พอเรากดตัวนี้ครับ Pathfinder ตัวนี้ปุ๊บมันจะประสานกันแหละเป็นเส้นเดียวกันตาขาวปิกาจูไม่เป็นไรนะครับค่อยเติมเข้าไปได้เนาะ ก็จะได้ตัวของเส้นที่เป็นอย่างนี้แล้วนะครับเป็น shape อย่างนี้ทีนี้ขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนในการลงสีนะครับเพื่อความง่ายและความไวนะครับอาจารย์จะสร้างอีก layer หนึ่งขึ้นมาครับตรงนี้ create new layer ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ ลากไว้ข้างหลังเนาะลากไว้ข้างหลังตรงนี้นะครับ layer สีเขียวนะตอนนี้นะครับแล้วอาจารย์จะวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาอันหนึ่งครับใน layer สีเขียว ปึ๊บมาทับตัวปิกาจูนะครับทับให้หมดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยสีอะไรก็ได้ครับเปลี่ยนไปก่อนนะครับเปลี่ยนสีอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับอาจารย์จะคลุมทั้งหมดครับทั้งตัวของปิกาจูแล้วก็ตัวของเส้นไม่ใช่เส้นตัวของปิกาจูแล้วก็ตัวของ shape สี่เหลี่ยมที่เป็นสีแดงด้วยนะครับ แล้วอาจารย์จะกดตัวของ Pathfinder ครับใช้ตัวนี้ divide นะครับปุ๊บเพื่อตัดนะครับให้เป็นชิ้นๆตอนนี้มันจะรวมกันละมันจะรวมกันทั้งสีทั้งเส้นเนี่ยจะรวมกันอยู่ใน layer 2เห็นไหมสีแดงนะครับ ใช้เมาส์ครับ เมาส์ตัว A นะครับ select direct selection เนี่ย จิ้มเข้าไปที่กรอบรอบนอก นะครับ ตอนนี้มันคือตัดมันแบ่งละ มันแบ่งเป็นชิ้นส่วนแต่ละชิ้นแล้วครับ คลิกไปที่กรอบด้านนอกนะครับ ตรงสีด้านนอกที่ไม่ใช่ตัวปิกาจูด้านในนะ ที่ด้านนอกครับ แล้วกด backspace ลบที่คีย์บอร์ด อย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็เกินมาก็จิ้มนะครับ แล้วก็ลบ นะครับ ทีนี้ลองมา expand ตัวนี้ออกมาดูครับ ที่เป็นตัวปิกาจูตัวนี้เห็นไหม มันจะแยกระหว่างพวกนี้ครับ เป็น เส้นเห็นไหมพวกนี้เป็นเส้นนะครับลองปิดตาดูเห็นไหมเป็นเส้นนะครับ ปึ๊บเนี่ยก้อนเนี้ยมันเป็นเส้น ส่วนก้อนเนี้ยเป็นก้อนของสีในตัวของปิกาจูนะครับ มันคลิกไม่ติด ถ้าลองปิดตาดูนะครับปึ๊บเห็นไหมเป็นสีนะครับ ทีนี้เราแยกครับให้แยก layer สีกับ layer เส้นออกมานะครับก้อนเนี้ยคือเส้นไอ้ก้อนนี้คือสีนะครับก้อนนี้คือสีก้อนบนเนี่ยคือเส้นให้คลุมทั้งหมดนะครับที่เป็นส่วนของสีนะครับปึ๊บกด Shift นะครับ กดชิ้นแรก กด Shift แล้วกดชิ้นสุดท้ายครับ มันจะเลือกทั้งหมดมา แล้วก็ลากเลยครับ ลากมันออกมาวางไว้ใน layer 3อย่างนี้ปุ๊บ เพื่อเป็นการแบ่ง layer ให้มันชัดเจนนะครับว่านี้เส้นนะ อันนี้คือสีนะครับ ทีนี้อาจารย์จะล็อกเส้นไว้นะครับ ไม่ให้มันขยับ ล็อกเส้นเสร็จแล้ว ทีนี้เราอาจจะต้องดูสีนิดนึงเนาะ อาจารย์จะขยับตัวปิกาจูที่เป็นต้นแบบของเราออกมาก่อนนะครับ ใน layer 1ปรับ opacity กลับขึ้นมาเป็น 100 นะครับ หรือใครจะก๊อปมาวางอีกรูปก็ได้นะ ก็ไม่ผิดนะครับ เพื่อรูปหนึ่งเป็นตัวแบบในการ draft อีกรูปหนึ่งตัวนี้เป็น ตัวสีนะครับ ให้เราไว้ดูดสี ครับทีนี้จะล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้จะเปลี่ยนสีก็ง่ายๆครับ กดใช้ direct selection ครับลูกศรขาวนะ แล้วก็ สีตัวก่อนเนาะ จิ้มตัวปิกาจูครับ กด I ที่คีย์บอร์ด ให้มันเป็นตัว eye dropper ดูสี จิ้มครับ ปึ๊บ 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 หรือจะกด Shift ก็ได้นะ ถ้ามันเป็นสีเดียวกันนะครับ สมมติหางเนี้ยกับตัวแขนฝั่งเนี้ยมันเป็นสีเดียวกันเนาะ มันต้องเป็นสีเหลืองเหมือนกัน ก็กดอันนี้ กดเลือกหาง กด Shift กดเลือกแขนนะครับ กด I ดูสี ก็จะมาพร้อมกันทั้งคู่ได้อย่างเงี้ยครับ ปึ๊บ กด I ดูปึ๊บ อันนี้เป็นเงานะ อย่าไปดูสีตรงนี้นะ สีตรงนี้เป็นเงานะครับ อันนี้คือสีของลิ้นจริงๆนะครับ เราต้องแยกให้ออกหน่อยว่า อันนี้สีเนื้อของปิกาจู อันนี้คือเงานะครับ ต้องแยกให้ออกนะ ชึบ อันนี้ปากด้านในนะครับ ดูสีมาปึ๊บ อันนี้แก้มปึ๊บสองแก้มสีเดียวกันอยู่แล้ว จิ้มแล้วก็ไปดูดนะครับ ก็จะได้อย่างนี้ เห็นไหม ก็จะได้อย่างนี้ ทีนี้ ทำอะไรต่อดี เหลือเงาเนาะ เหลือเงานะครับ ที่จริงหูตรงเนี้ยที่เป็นสีดำเนี่ย เราอาจจะทำในขั้นตอนแรกเลยก็ได้ เป็น ใส่สีเป็นสีดำเลยก็ได้นะครับ หรือเราจะทำเป็นใน layer เงาก็ได้นะครับ ก็ไม่ผิดอยู่ดีนะครับ อยู่ที่เราจะ adapt apply ปรับใช้มันยังไงนะครับ ทีนี้ ทำตัวเงาเนาะนะครับnew มาอีก layer หนึ่งครับ layer 4นะครับ layer บนสุดเนี่ยต้องเป็นเส้นนะครับ layer รองลงมาเนี่ยเป็นเงา แล้วก็ layer ที่อยู่ท้ายสุดนะครับเป็นสีนะครับ มันถึงจะมองเห็นเป็นชั้นๆที่มันดูเป็นมีชีวิตชีวาของจริงอะนะครับกดล็อกสีไว้นะอาจารย์ล็อกสีไว้ก่อนนะครับ นี้มาทำที่ layer ตรงนี้ครับ layer ที่เป็นเงา นะครับ layer ที่เป็นเงาเอาหูก่อนแล้วกันนะครับ หูก่อน layer ที่เป็นเงาเนี่ยตอนเนี้ยมันจะอยู่ระหว่างสีกับเส้นนะครับ อยู่ระหว่างสีกับเส้น ฉะนั้นเราใช้ Pen Tool ครับในการวาด Pen Tool ในการวาดเหมือนเดิม ที่เติมหูนะกะกะอาจารย์กะกะไว้ตรงนี้เนาะ คือวาดให้มันอยู่ภายในข้างใต้ตรงนี้ครับ ใต้เส้นดำตัวเนี้ย เพื่อให้มันซ่อนไว้ใต้เส้นดำ เดี๋ยวลองดูนะ กะกะประมาณนี้ก่อน นะครับตัดเส้นฟึบเนี่ยวาดให้มันอยู่ ให้เส้นของตัว Pen Tool เนี่ยครับอยู่ภายใต้ เนี่ยตัวอยู่ภายในเส้นดำครับ มันจะถูกเส้นดำทับไว้พอดีเพราะเส้นดำมันจะอยู่ใน layer บนสุดเนาะ ทีนี้ดัดปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บวาดให้มันอยู่ในเส้นดำอย่างนี้นะ ปึ๊บแล้วก็จะได้หูอย่างนี้เห็นไหม ไม่เหมือนหรอก <laughs> กด I ครับดูสี ปึ๊บเห็นไหมก็จะได้หูอย่างนี้อาจจะดัดปรับแต่งกด ใช้เมาส์ขาว direct selection ในการปรับแต่ง ดัดนิดนึงเดี๋ยวลงมาก็จิ้มเนี่ยครับจิ้มที่จุดลากลงมาได้ ก็จะได้หูอย่างนี้ฝั่งนี้นะครับหูอีกฝั่งก็ทำเหมือนกันแต่ต้องทำอยู่ใน layer เงานะครับ layer เงานะPen tool ปึ๊บ ปึ๊บดัดเส้นนะครับ เนี่ยต้องวาดให้มันอยู่ภายใต้ไอเส้น ของเส้นตัวปิกาจูนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ได้งี้ได้หูละ ทีนี้ส่วนอื่นส่วนที่เป็นเงาครับทำเช่นเดียวกันเงาของหูเนาะ เงาของหูมันจะลากจากตรงข้างบนนี้มาตรงนี้นะครับใช้ Pen Tool เหมือนเดิมครับ วาดให้มันอยู่อย่างนี้ อาจารย์ลากตรงๆเลยเนาะ นะครับอาจจะตึ๊บค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะกระดึบกระดึบไป จึ๊บทีนี้เปลี่ยนสีครับเปลี่ยนสี กด I ที่คีย์บอร์ดแล้วก็ไปดูดสีเงามาปึ๊บ ก็ได้งี้นะเห็นไหมได้เงาแล้วแต่ทีนี้เห็นไหม ตัวเงาครับเมื่อเราวาดมาล่าสุดอ่ะมันจะไปทับไอ้เส้นที่เราวาดไปก่อนหน้าไม่ใช่เส้นหรอกไอ้เนี่ยตรงหูดำตรงเนี้ยครับ เนาะก็ กาง layer ออกมาแล้วก็ลากมาไว้ข้างล่างครับปึ๊บเห็นไหมก็จะซ่อนละ นะครับ หูอีกฝั่งก็ทำเหมือนกันครับหูอีกฝั่งก็ทำเหมือนกันอ่ะ อาจารย์ทำนี้เลยนะปึ๊บ ปึ๊บ ลักษณะเป็นไงวะ มันจะถึงข้างบน นะครับก็ค่อยๆกระดึบไปกระดึบไป กระดึบไปอ่ะอาจารย์เอาถึงประมาณนี้แล้วลากลงมาอย่างนี้ ปึ๊บ เห็นไหมก็ได้เป็นเงานะครับได้เป็นเงา ส่วนอื่นมีตรงไหนอีกตรงปากเนาะตรงปากโอ้อันนี้นี่เส้นเกินมาอย่างนี้ ไม่สวยเนาะไม่สวยเนาะ กดปลดล็อกก่อนเนาะ ปลดล็อกแล้วก็เราจะจิ้มได้อย่างเงี้ยครับจิ้มได้ ทำไงดีทำไงดี มันก็มีหลายวิธีนะครับในการที่จะลบอาจจะเป็นดินสอตัว N อย่างเงี้ย แล้วมาลากแต่มันก็จะ ไม่ค่อยสวยเนาะ เดี๋ยวเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ สี่เหลี่ยมแล้วกัน ไม่ขยับไม่ได้ ไม่ใช่ จิ้มมือ น่าจะ เอ๊ะเกินไป อ่ะค่อยแก้กันไปไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บ ใช้ยางลบก็ได้นะที่จริง มีหลายวิธีนะแต่เนี้ยเห็นไหมจะเป็นข้อเสียนะครับของการที่เราไม่ได้เช็คตั้งแต่ที่แรกว่าเส้นที่เราวาดมาเนี่ยครับมันดีหรือยังพอเรา expand ออกมาแล้วครับมันจะมีปัญหาอย่างนี้เราจะใช้การดัด ลบ นี่ก็จะโบนิดนึงเดี๋ยวค่อยเอาสีมาโปะ ปึ๊บ ปึ๊บชึบ ปึ๊บปึ๊บโอเคลบเส้นจุดออกไป นะครับให้มันไม่ต้องงอ ล็อกไว้เหมือนเดิมล็อกไว้ ปึ๊บอย่างนี้กลับมาที่เงาตรงปากครับเงาตรงปาก layer เงานะครับ ปึ๊บ ใส่ก็จะดาวไปอย่างนี้ ปึ๊บ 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 ชึบ ชึบ ชึบแล้วก็ดูดสีมา เข้มไปไหม เข้มไปหน่อยอ่ะ ปึ๊บ โอเค ก็ได้เงาตรงปากแล้วนะครับ ทีนี้เพื่อความ สะดวกแล้วก็เป็นระเบียบในการทำงานเราอาจจะตั้งชื่อได้นะครับ ตั้งชื่อไว้นี่เป็นเส้น อันนี้เป็นเงานะครับ ดับเบิลคลิกครับเปลี่ยนชื่ออันนี้เป็นสี อย่างนี้ครับเพื่อให้เราสะดวกในการทำงานเราจะได้ไม่งงไม่หลงกับตัวเองนะครับ มีเงาตรงไหนอีกใต้วงแขน จึ๊บ ครับประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ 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 เหมือนไหมไม่เหมือนหรอก คล้ายๆนะ คล้ายๆไว้ก่อนนะครับหรือถ้าไอ้ตรงเนี้ยเงาไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมครับว่ามันจะ แปลกประหลาด มันไม่มีแบบจุดให้เรายึดหน่อยเราอาจจะไป draft จากรูปจริงมาได้นะ draft เงาตรงเนี้ยนะครับจากปิกาจูตัวจริงเนี่ยมาได้เลยนะ ปึ๊บอย่างเงี้ยครับ ปึ๊บ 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 จะ draft มาจากตรงนี้เลยได้ นะครับ นี่ก็หักมาได้ แล้วก็ทำไงลากมาใส่ นะครับลากมาใส่ตัวของเรา ลากมาใส่ตัวของเรา ก็ นี่จะลบทิ้งไปนะใช้ยังลบได้นะครับ Shift E ยังลบเข้ามาแล้วก็ลบไปเลย ปึ๊บนี่เห็นไหมดูเป็นเงาขึ้นมาแล้ว ครับใต้วงแขนฝั่งนี้อีกนะทำให้ดูให้หมด ปึ๊บโค้งๆหน่อย นี่เลยก็ได้ ชึบ มีเงาตรงไหนตรงขา ตรงขาหน้าตาเป็นไง หน้าตาเป็นนี้ สักอย่างหนึ่ง สมมุติก่อน ปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้โค้ง ตรงนี้โค้งมางี้ แล้วก็โค้งมาบรรจบตรงนี้ นี่โค้งใหญ่หน่อย ใหญ่เกิน ตึ๊บ ดัดเส้นนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  แล้วก็ให้มันมา บรรจบกันอยู่ที่เดิมนะครับ ทีนี้ก็นี่ดัดได้นะมันดัดได้นะ ลงมานะ ดัดได้ครับเพราะว่าข้อดีของมันในการเป็นไฟล์แบบนี้คือเราสามารถเลือกดัดได้นะครับดัดตัวของเส้นเงาเนี่ยได้หมดนะ นี่ทำสีตรงหาง ปึ๊บทำเป็นลายสายอย่างนี้เลยเนาะปึ๊บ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  ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบเหมือนเรียนศิลปะครับฝึกลากเส้นเหมือนเด็กอนุบาล ชึบ สวยแล้วก็ หรือเงาตรงนี้ นะครับปึ๊บปึ๊บเป็นไงวะ ขึ้นตรงนี้ปึ๊บงอนิดนึง ปึ๊บมาที่ปลายหางตรงนี้ งอนิดนึง ครับผมแล้วก็จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเก็บให้มันซ่อนไว้ข้างหลังแล้วก็ไปดูด สีของเงามาแล้วก็ กด Ctrl Shift รอบอใบไม้นะครับ โยนไว้ layer หลัง ก็ได้แล้วเหลือตาขาว แล้วเขาก็วาดขึ้นมา อันนี้อยู่บนเส้นเนาะ layer ตามันอยู่เส้นนะครับนั้นอาจารย์จะวาดตาขาวไว้บน เส้นตรงนี้ นะครับ จึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับล็อกไว้ได้แล้วไฟล์ภาพปิกาจูนะครับที่คล้ายๆกับต้นฉบับนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ draft แบบพื้นฐานนะพื้นฐานไว้ก่อนนะครับปิกาจูก็ถือว่าง่ายนะครับแล้วก็เซฟไฟล์ เนาะไฟล์แล้วก็เซฟไปนะครับเซฟไปหรือถ้าใครจะ export ตัวนี้ออกไปเป็นไฟล์ที่เป็น PNG อะไรปกตินะครับ ก็ทำได้หลายวิธีเนาะอาจจะปลดล็อกก่อนนะปลดล็อกก่อน แล้วก็คลุมทั้งตัวอย่างเงี้ยครับปึ๊บคลิกขวากด export selection นะครับแล้วก็ export ออกไปได้เลยครับก็จะเป็นเนี่ยไฟล์ .png เป็นภาพที่สามารถเอาไปโพสต์เอาไปใช้งานอะไรต่อได้นะครับแต่ก็จะแก้ไขไม่ได้เนาะถ้าจะแก้ไขก็ต้องกลับมาที่ไฟล์ .ai ของเรานะครับก็เรียบร้อยครับสำหรับการ draft ปิกาจู